สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนครับถ้าจำไม่ได้ทีหลังก็ใส่เฝือกสองข้างเลยสิ แต่คงไม่ทันแล้วเนอะ
ขอขอบคุณ
น้องสาวถือว่าเป็นโจรที่น่าสงสารแต่ไม่น่าให้อภัยนะ
ขอขอบคุณ
บันไดเดินได้เองก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องเหนื่อยตอนแบก
ขอขอบคุณ
ดีนะที่ยังมีครึ่งบนมา ถ้ามาแต่ครึ่งล่างตัวใครตัวมัน
ขอขอบคุณ
อย่างน้อยก็คุยได้นะมีแฟนคลับเป็นตัวเป็นตนกับเขาเหมือนกัน
ขอขอบคุณ
จากรถจักรยานไฟฟ้ากลายเป็นระเบิดไปซะได้ต้องระวังนะ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจเห็นอย่างนี้แล้วเอายางลบลบเลยดีไหม
ขอขอบคุณ
เป็นการให้ของขวัญวันเกิดที่ดูแล้วปลื้มจริงๆแต่คราวหน้าขอเลยนะ เอาแบบไม่ต้องเซอร์ไพรส์บ้างก็ได้นะ
ขอขอบคุณ
ดีนะที่งูหนีไปก่อน ถ้าต่างคนต่างวิ่งหนีแล้วมีคนมาเจอ งานนี้ไม่รู้ว่า งูหรือคนน่ากลัวกว่ากัน
ขอขอบคุณ
ต้นทางดีเด่นอย่างนี้คงอยากให้รางวัลคนละบาทบาทซ้ายบาทขวา
ขอขอบคุณ
รู้สึกว่าทั้งคนไข้ทั้งคุณเจ้าหน้าที่เข้าขากันดี หายแล้วเปิดวงเลยดีไหม
ขอขอบคุณ
ไหนๆเก้าอี้ก็ลอยน้ำไปหมดแล้วลองเปลี่ยนเป็นลานยืนกินดูไหมเผื่อได้
ขอขอบคุณ
ขอแนะนำเลยเกาให้มันน้อยๆหน่อยจะได้ไม่สลบอีกนะจำไว้
ขอขอบคุณ
ลุงถ้าอยู่ใกล้ๆจะขอพูดใส่หูว่าแหมทำไปได้
ขอขอบคุณ
ไม่ใช่แค่นั่งสบายๆนะเกือบได้ไปสบายๆแล้วด้วย
ขอขอบคุณ
เห็นลีลาการไต่ตึกแล้วเราบรรจุเป็นกองกำลังสำรองในหน่วยหนุมานเลยดีไหม
ขอขอบคุณ
น้องชายเคยได้ยินไหมเมียน่ะแก่ง่ายแต่ตายยากจำไว้เลยนะ
ขอขอบคุณ
การหนีลงน้ำก็ถือว่าถูกนะ ถูกต่อยนะ
ขอขอบคุณ